ให้อาหารปลากันค่ะ มีความสุขเด้อค่ะเด้อ เลี้ยงปลา ให้อาหารปลา ขนาดลงมื้อเดียว ลงเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ลงวันที่ 7 วันที่ 7 วันที่ 8 <laughs> นี่นะคะ กินเก่งค่ะทุกคน กินเก่งมากเลยแหละ มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ นี่แหละความสุขตอนเฒ่า <laughs> มันโดนแดด <laughs> เห็นแดดส่องมาออกมา ปลานี่ก็เลยเนาะ แดดส่องมันบ่ออกมาเสย นี่แหละค่ะ แม่อ้อยก็อยู่ทางนี้ อยู่กับปลาไปเนาะค่ะเนาะ กำลังกินเก่งๆ ตัวน้อยๆ เบิ่งหันแดดส่องเพิ่น ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของบ้านน้อยๆ ของครอบครัวเล็กๆ เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ